สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พอดีกลับออกจากที่น้ำตกผาแดงนะคะแล้วมาเจอเห็ดโคนข้างทางค่ะ ป้าขายกองนี้ขายเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
กองนี้ร้อยห้าสิบค่ะเหมาไปเลยค่ะ จัดไปเลย
เป็นไงคะ มันยังไหม้อยู่ลูก
เพื่อนๆดูสิ
จ้า
เห็ดโคนร้อยห้าสิบบาท น่าอุดหนุนมากๆเลยแล้วก็มะนาว
มะนาวถุงละสี่สิบบาทค่ะนี่
นี่ถุงละยี่สิบบาทใช่ไหม
อันนั้นยี่สิบค่ะนั้นยี่สิบยี่สิบทั้งหมดเลยค่ะ
นี่ยี่สิบ อุดหนุนมะนาวยายนะคะ สี่สิบบาทค่ะแล้วก็ดูหน่อไม้ด้วยดีกว่า หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้สดหน้าถุงโลละสิบห้าแต่หน่อไม้นึ่งเนี่ยสามถุงร้อยค่ะ
หน่อไม้นึ่งสามถุงร้อย เออเอาหน่อไม้นึ่งไปสามถุงร้อย เอาสามถุงนะคะ
เลือกเลยค่ะเอาแบบไหน
โอเคเอาถุงไหนถุงไหนทำใหม่ๆสดๆคะ
ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะยายเพิ่งจะรับมาค่ะ
โอ้ใหม่ๆสดๆเอาแบบนี้ไปดีกว่านะคะอ้าวลูกเนาะ
เก็บไว้ได้นาน
เก็บไว้ได้นานเนี่ยค่ะ
จ้ะ
อ่ะ สามถุงร้อยนะคะ เราก็ เลือกที่แบบหน่อเยอะๆอย่างนี้ดีกว่าค่ะนี่
แล้วแต่
<laughs> ส่วนส้มโอนะคะ ยายขาย
ลูกละห้าสิบบาทขายเขาดูลูกลูกใหญ่
ลูกละห้าสิบ ลูกละห้าสิบค่ะ อู้ นี่ส้มโอพันธุ์อะไรคะเนี่ยทำไมมันบิ๊กเบิ้ลอย่างนี้
ขาวน้ำผึ้งค่ะ
อะไรนะ
ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้ง อู้บิ๊กบิ๊กเลยค่ะนี่ เดี๋ยวชมลูกนี้ก่อน
เออนั่นแหละเหมือนกันค่ะสองลูกร้อย
อุ้ย อุ้ยลูกนี้ อู้ทุกคน นี่ค่ะ ส้มโอลูกละห้าสิบว้าว ขาวน้ำผึ้งดูสิ ใหญ่มากๆเลย อืม
นั่นแหละที่ให้ชิมนั่นแหละค่ะ
อ๋อที่ชิมคือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ส้มโอกี่ลูกคะลูกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มาทันเห็ดโคนเนาะนางน้อยบ้านสวนสะออนแต่เห็ดโคนนี่แหละค่ะ สะออนเห็ดโคนเนาะ แล้วก็
อืมอืมลูกใหญ่ เอาลองดู
เมาเลยนี่เนาะ หนักมากโอ้ส้มโอลูกบิ๊กๆเลยนะคะทุกคนเอาส้มโอสามลูกอ๋อ อู้ สามลูก อ่าลูกนี้ใช้ได้ เห็ดโคนจ้าเห็ดโคนโอ้กล้วย กล้วยเขาขายยังไงป้า
เปิ้ล ด้วยลูก
กล้วยขายยังไงคะ
โลค่ะพี่
ฮะฮะ
ขายเป็นโลค่ะ
อ๋ออัน
โลสิบสองบาท
ขาย อ๋อค่ะ
ไม่กี่บาทหรอกเสือมันเล็ก
เห็ดโคนนี่เอาใช่ไหมคะ
เอาค่ะ อุ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
ยังเลยลูก ให้เหรอ
เห็ดโคนของเราค่ะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ยายรอดยายรอดกลับ ยายรอดกลับต้องต้องคนกระเตียคนนั้นเก้าหลน
อ่ะอ่ะจับให้นะ จะเอาเห็ดโคนใส่
ห่อเลยยาย
ห่อเลยเนาะห่อห่อใส่หนังสือพิมพ์เลย
เออสวย
สวยงามมากโอ้ได้เห็ดโคนไปกินค่ะมาเที่ยวกันนะคะ
นี่แหละได้กินเห็ดบึงกาฬ
<laughs> ได้กินเห็ดเมืองกาญแล้วอ่ากล้วยหวีเท่าไหร่คะ
อร่อย สามสิบบาทพี่
ค่ะ
ใส่ถุงเลยนะ
ใส่ถุงเลยแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นอะไรคะน่ะ
อะไรคะแตงไทยน่าจะยังไม่สุกอ่ะพี่
หรอแล้วเราไปบ่มได้ไหม หรือว่ามันเป็นดิบๆมาเลย
มันก็ใกล้แล้วมันหอมแล้วค่ะพี่ลองดมดู
อืมค่ะเอาด้วยเอาด้วย
นะรสอันนี้โลสิบห้าบาท อ้าว
โอเค อะโวคาโดก็มีนะคะทุกคน อะโวคาโดอันนี้ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะรับมาอีกทีนึง
อ๋อรับมา
อยู่ข้างบนค่ะไม่เสือ
อืม อันนี้ก็น่ากิน
เอาไปด้วยไหมคะ
เอาไปด้วยดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะเท่าไหร่ไม่รู้
อันนั้นยี่สิบบาทก็พอค่ะพี่
โอ้ ยี่สิบบาทค่ะทุกคน
แปดสิบบาท
โอ้ย
ได้เลย
แล้วของเราไอ้เท่าไหร่คิดตังค์มาเลยค่ะ
แปดสิบบาทค่ะของพี่
โอเค
ใส่รถเลยนะคะ
ค่ะ มาช่วยถือไหม
อ่ะแตงไทยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ไปเปิดรถให้กันแปดสิบบาทค่ะทุกคนดูดูดูแปดสิบบาทนะคะนี่ค่ะโอ้โหมาอุดหนุนนะคะ เอ่อรถก็จะประมาณว่านะเอาเอาทับทับไปเลยค่ะพี่ดูแปดสิบบาท เหมา นี่ไงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ให้ โอเค นี่จ้ะ เดี๋ยว
เลี้ยงซื้อของ ร้อย
ส้มโอสองร้อย
ไม่ใช่เห็ดร้อยห้าสิบส้มโอลูกนั้นไปสองร้อย
เอ้า
อ๋ออันนี้ล่ะ
สามร้อย
สามร้อย
สี่ร้อย
ของยายสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยมันมักไอ้มะนาวสี่สิบ
มะนาวเป็นสี่ร้อยสี่สิบ
จ้าสี่ร้อยสี่สิบค่ะ
หมดหรือยัง
บาทค่ะ
ดูหน่อไม้สดด้วยดีกว่าค่ะ
กิโลคะ
เอ่อ ก็เอาเอาสี่อันเนี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ชั่งดู ซื้อหน่อไม้ต่อค่ะ
แต่หนูซื้อมาโลนึงหนูก็แบ่งให้เขาครึ่งนึง เขาชอบไง
ได้หน่อไม้ไปต้มกินด้วยนะคะ
หมูข้าวหมาต้มจืด
ไหนมีเห็ด
สามโลครึ่งห้าสิบบาทค่ะอันนี้
โอเค เป็น เมื่อกี้สี่ร้อยสี่สิบ
จ้ะ
ก็เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเนาะ
จ้ะ ส่วนสิบบาท
ของยายสี่ร้อยเก้าสิบ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกคน นางน้อยบ้านสวนก็มาแวะซื้อกล้วยซื้อหน่อไม้ซื้อเห็ดนะคะ โชคดีมากเลย ได้เห็ดโคนไปกินด้วยค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ อู้ดูสิ มีอะไรน่าซื้อดูส้มโอร้านนี้ก็ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะ กลับแล้วค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ พามาดูอของซื้อริมทางนะคะ ที่อำเภอทองผาภูมินะคะ บ๊ายบายค่ะ กลับแล้วกลับแล้ว